และนี่คือปราสาทหินทรายที่สร้างครอบถ้ำเอาไว้ที่เชื่อว่าเป็นอารยธรรมขอมโบราณครับ วัดถ้ำพุหว้า เป็นปราสาทสีแดงที่สร้างอยู่กลางป่าเขาที่จังหวัดกาญจนบุรี และเมื่อเข้ามาด้านในก็จะพบกับอุโมงค์ถ้ำที่เดินลอดเข้าไปถึงในถ้ำด้านใน เรียกได้ว่าเป็นปราสาทที่มีความสวยงามมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการสลักต่างๆที่มีความปราณีตและบรรจงมากๆ และเมื่อเดินมาถึงด้านล่างของภายในถ้ำก็จะพบกับอุโมงค์หินย้อยขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเหมือนเป็นห้องโถงขนาดใหญ่อยู่กลางถ้ำซึ่งก็มีความเชื่อกันว่าถ้าใครได้มากราบไหว้ที่วัดนี้ก็จะช่วยล้างอาถรรพ์ที่ติดตัวเรามา และเมื่อเดินลึกเข้าไปด้านในอีกก็จะพบกับถ้ำนาคาและสะดือโบสถ์ซึ่งมีลักษณะเป็นรูถ้ำเล็กๆ ให้เราเดินลอดเข้าไปครับ ภายในถ้ำด้านในเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐานขององค์พญานาคราชครับ และด้านในก็ยังมีองค์ปู่ภุชงค์นาคราชให้เรากราบไหว้สำหรับใครที่นับถือองค์ปู่พญานาคนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าวันนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่ควรจะมาไหว้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ